เขาเขาเปรียบเทียบคนนครสวรรค์นะเขาบอกขนาดแม่น้ำยังสองสีแล้วคนเลยจะใจเดียวได้ยังไง
อันนี้คืออะไรนะครับ
พาสาน
นี่นี่นี่ซ้ายมือเอ้ยซ้ายมือตรงนี้ แม่น้ำอะไร
แม่น้ำปิงกับแม่น้ำวัง
แม่น้ำปิงระวังทางนี้นะ
ยมน่าน
อ่ามารวมกันตรงนี้พอดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เจ้าพระยาทันทีครับ
เราอยู่ใจกลางของเจ้าพระยา
อ๋อนี่นี่เราก็เห็นแม่น้ำสองสีใช่ไหมครับถ้ามองไปตรงนี้มาจบกันตรงนี้ น้ำก็จะเป็นสองสีนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดครับ แต่ถ้าดู
สีใดกับสีไหนนะ
ตาเปล่านะฮะ อ่านี่ฮะตัดละ